เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาเล่น Thamuz กันนะครับผม Thamuz skin นี้ผมว่ามันสวยเหลือเกินนะพูดตรงๆนี่ต้องกดสติกเกอร์ให้สักหน่อยนะครับ จัดไปเลยนะทุกคนยืนเลนกันแข็งๆนะผมหมายถึงเขานะแข็งนะครับผมเราไม่แข็ง <laughs> เอาละตอนนี้ดูครับผมเราต้องเจอกับอะไรเนี่ยจูหลงไม่ใช่จูหลงเป็นป่านี่หว่า นะครับโหเจอใครไม่รู้แต่ว่าโดไปก่อนครับผมจัดไปหนึ่งทีครับผมตีมอนครับผมตีคลิปไปครับ โอ้ตรงกลางทำไมนัวเนี่ยจังเลย2-2อ่ะ2-1อ่ะ โดนกดกลางซะอย่างนั้นไม่เป็นไรเราโดต่อไปครับผมสไตล์ของเราคือการ เล่นครับผมการฟาร์มการดันเลนนะครับผมปัจจัยหลักๆของตัว Thamuz เลยนะฮะคือการดันเลนนะทุกคนดันเลนนะครับเนี่ยต้องสนใจอะไรครับ ไปป่วนเขานิดนึงครับไปป่วนครับมาแล้วครับไม่โดดเข้าไปใส่หนึ่งทีครับผมเพื่อเปิดโล่ครับผมเปิดโล่สะท้อนตีไปตีไปจัดไปตายไหมตายเรียบร้อยครับผม โอ้บอกเลยว่าจอห์นสันนี่แจ่มมากครับผม คือทีมมันดูดีอะทีมมันดูดีนะครับมีจอห์นสันด้วยนะทุกคน มุมข้ามมันก็มี แอตลาส เขามีแอตลาสกับผมด้วยอ่ะนี่เดี๋ยวเจอเซตหย่อเรา เล่นกับ Thamuz ต้องโดนเซตหย่อครับผมเขาจ้องจะเล่นป้อมคุณอยู่นี่ครับผมกดไปหนึ่งทีครับไม่มีใครมากันป้อมใช่ไหม ก็ยังเข้าไม่ได้นะว่ารู้สึกว่าไอ้ตัวคลิปมันหนาตึบอยู่นะ ต้องตีคลิปเข้าครับมันเสียเวลามากเลยทุกคน นี่อันตีมาแล้ว <laughs> ของชอบเลย ของชอบลูกพี่ Thamuz เราครับ ถ้าไม่มีอันตีนี้ไม่กล้าไฟนะ ถ้าเกิดแบบจะเข้าไฟจริงนะผมเราต้องแบบมีอันตินะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่เข้านะครับเอาจริงๆนะ ถ้าไม่มีอันติแล้วแบบเราตีเขาได้มันก็น่าตีถ้าเกิดเราตีไม่ได้ก็อย่าไปตีอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับเหลือ skill 2ไปโดดหนีก็ไม่เหลือโอ้ย เอาครับผมตีฟาร์มต่อไปทุกคนเราอย่าได้แคร์ชาวโลกครับผม ทำยังไงก็ได้นะครับขอให้เลนเราดันไปได้ครับผมถ้าป้อมนี้แตกนี่ผมจะโยกเลนนะทุกคน จะโยกเลนนะแต่ว่าดูก่อนนะมันไปได้เรื่อยๆไหมครับผมว่าทีมเรามันจะรอดไหมดูก่อน แต่ว่าทีมเรามันดีนะดูจากการ draft ตัวละครนะมันก็มีเวลมีจอนสันนะเฮ้ยเอาแล้วครับผมมาครับผม ไม่มีใครกันนะอย่างเงี้ยผมก็ได้เวลฟรีๆครับผมได้เวลฟรีๆนะเนี่ยเราชอบอย่างนี้มากๆเลยครับผมใครที่ปล่อยให้ Thamuz เกิดนะ ดีสวดๆนะทุกคนดีสวดๆนะครับ
Ally has been slain.
ไปครับผมตอนนี้มาแล้วนาน่าก็มาเฝ้าเลนแล้วครับผมเพราะว่านาน่ารู้สึกว่าจะไฟไม่ไหวแล้วอยากเฝ้าเลนบ้างครับผม เห็นไอ้นี่มันยืนเท่แล้วเกินแบบกินเลนคนเดียวรวยคนเดียว เอาละเริ่มกวนผมละมันเริ่มกวนผมละ จะได้ปะวะได้ปะวะได้ปะวะได้ไหมได้ไหมเอ้ยเอ้ยขอแค่นี้แหละแค่นี้ที่ต้องการ <laughs> จะเอาให้ได้จริงๆนะนาน่านี่แม่ขอกลับบ้านก่อนทุกคนขอกลับบ้านก่อนเฮ้ยนาน่าเอาว่ะนาน่าเอาว่ะ นี่รู้จักไหม warp แบบเซ็ตยอ warp ครับผม ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่นี่ warp เนี่ยโยนใส่อีกเอ้ยเหมือนไม่เคยโยนมาก่อนโยนทำไมนี่โยนคืนไปไงโยนคืนไปไง นี่ไม่เจ็บหรอกนี่อ๋อเจ็บไม่เจ็บยังไงก็ไม้เจ็บมานี่โยนไปอีกอ้าวโอ้โหยิงใส่เจ็บนะเนี่ยเอาโล่สะท้อนไปกินนี่ใครจะมาต่อไหมไม่ต่อกูกลับนะกลับจริงนะนี่อ่ะส่งสติกเกอร์ให้หนึ่งทีสวยงามมาก ลุยต่อครับทุกคนเอาเลือดเสร็จแล้วเราก็ไปเลนต่อครับผม ตรงนี้ไม่ต้องแค่อะไรละไม่ต้องแค่แล้วตรงนี้โอ้โหไปแล้วจอห์นสันจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเคยเห็นหรือเปล่าไม่ใช่วัคซีนนะเนี่ย แป้งเด็กแคร์ไม่ใช่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปหาคนละโดคนไปเรื่อยพอน แต่ทีมเราก็โอเคครับสกอร์ก็ดูดีครับผมยังสูสีนะเท่าไหร่ครับ เรื่องสกอร์ไม่สนใจครับสนใจป้อมครับเพราะว่าเราจะเล่นป้อมลูกเดียว นะทุกคนสไตล์ Thamuz มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะอารมณ์คล้ายๆกับลิงอ่ะเพราะว่ามันจะเล่นป้อมอย่างเดียวครับ มาแล้วโอ้โหเขาเฝ้าเลนว่ะ โยนมาโยนกลับไม่โกงมา ขอแค่ไม่มีตัวไหนมาโดกับเราก็พออย่ามีตัวซ้อนนะจ๊ะ อย่ามีตัวซ้อนนะทำไมมันเงียบอย่างนี้ทุกคน มันไปออกันอยู่ข้างล่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามันก็มีหลายตัวที่ไม่เห็นนะเฮ้ยแอตลาสโดนไปเต็มๆโดนไปเต็มๆนะแอตลาสนี่ โยนใส่เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะแต่ว่ามันโซนดีนะ โอ้โหเอาเข้าได้ไหมได้ไหมไม่ได้ก็ขอแบบจุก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 อ่ะชอบไหมจุกจุกอ่ะของพี่มันเบิ่มเบิ่มเรือๆน้องมา นี่อ่ะตีไปครับตีคลิปทำให้สะดุ้งนิดนึง Thamuz มันน่ากลัวจริงนะ <laughs> หน้าตาก็น่ากลัวแล้วทำตัวยังน่ากลัวอีกมา ไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับถอยกลับมาครับถอยกลับมานะครับมานี่มันโยนใส่มาสักทีดีนึงโอ้ยโยนหมวกใส่เฮ้ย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 มันซ้อนมันซ้อนเฮ้ยมันซ้อนมันซ้อนโดนโดนโอ้โหไม่มีตีด้วยไม่มีตีอ๋อตายแล้วอ๋อตายแล้วคน เซ็งเลยอ่ะมาต่อกันใหม่นะฮะเรากลับไปที่เลนกันดีกว่าฮะทุกคน เลนบนมันโดนโดไปแล้วนะตอนนี้เราย้ายไปกลาง <laughs> ไปวิ่งกลางบ้างครับผม เนี่ยปล่อยเข้าไปครับผม ไม่แน่อาจจะมีการซุ่มดักโดเราต่อนะครับผมโดนเซตหยอไปแล้วมึงหนึ่งรอบแล้วเมื่อกี้โอ้โห มาเลยครับเจ็บรูทวารนะครับบอกเลยตรงนี้ โอ้โหวางดักนี่โอ้เล่นเป็นเล่นเป็นด้วยนะเราเนี่ยเล่นเป็นด้วยโอ้โห จัดมาโอ้โหสติกเกอร์สติกเกอร์มีเหมือนกันมีเหมือนกัน กดให้ไม่โกง ตั้งแต่ได้สติกเกอร์นี้มาผมชอบกดเหลือเกิน ครับโรยต่อเลยทุกคนเดี๋ยวเดินอ้อมไปตีมันครับมันไออมตะมันมีอมตะนะเฮ้ยโอ้ยมันไปแล้วไปแล้วครับเขาไปแล้วครับโอ้โหแอตลาสโคตรกันดีอ่ะมันกันดีจัดเลยอ่ะโอ้โหแอตลาสนายนะนายโดนไปเลยเอ้ยหนีได้เฉยว่ะข้างล่างคืออะไรวะ ข้างล่างโดนเล่นไปแล้วครับผม เขาโดนเล่นนะครับผมเขาโดนเล่นไปแล้วไม่เป็นไรครับกดสติกเกอร์ไว้ปลอบใจแล้วก็วิ่งไปเก็บบนต่อครับผม <laughs> สไตล์เราคือการดันป้อมนะทุกคนจำไว้เสมอจำให้ขึ้นใจเลยนะ ตัวของเราอาจจะ fight ดีเหมาะสำหรับการ1-1มากกว่าโดนลุมนะเพราะว่าถ้าโดนลุมโดน stun ไปนี่โอ้โหบอกเลยว่าง่ายเงิบนะทุกคน นี่อ่ะป้อมแตกแล้วเป็นไงจักรจี้หัวใจมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับไม่ได้ขายปลาร้านะมาแล้วมากินป้อมกิน creep นะครับตรงนี้มาขอ creep เงินสักหน่อยนะครับ creep เงินนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีเสร็จต่อเลยครับผมเห็นเต่านะเห็นเต่าไม่กล้าตีเต่าขอดูเพื่อนก่อนเพราะว่าทีมมันยังอยู่ครบนะครับ ดักแม่งตรงนี้แหละดักไม่มีดักแม่ง นี่ตีมาตรงนี้ครับผมตีมาตรงนี้ตีไปครับตีไปนี่เรียบร้อยครับผม เอาแล้วครับจอห์นสันแอนจอห์นสันไปอีกแล้ว เอานาน่ารู้ตัวโอ้โหโดน skill ของเซเลน่าต่ออีกนะเนี่ย โอ้ยมันวาง trap ดีว่ะ เออมันวางดีเว้ยเฮ้ย เอางี้เหรอเอางี้เลยเหรอนี่เคลียร์ creep สิครับไม่มีอะไรหรอกเราเล่น เรามีหน้าที่ในการกันเลนให้มันแข็งนะครับผมแล้วก็ดันป้อมอย่างเดียวครับตรงนี้โอ้โหโอ้โหโดโดแล้วโอ้โหเล่น buff แล้วเหรอเล่น buff แล้วเหรอเล่น buff แล้วเหรอขอให้เพื่อนมึงไม่มากูจะเล่นมึงให้หมดนี่ครับ1-1เราโคตรเก่งเลยไหมบอกแล้ว1-1โคตรเก่งเลยได้ไหมเนี่ยโอ้ยวิ่งเร็ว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 ดึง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 โป๊ะโป๊ะไอ้เอาช่วยด้วยช่วย ตายตายตายดีอะได้ได้ทุกคนได้สุดท้ายเราก็ได้เหมือนเดิมไม่เป็นไรหรอกจูลงกลับไปนอนกับรากมะม่วง ไปคุยกับรากมะม่วงซะจูร่ง โอเควะซานโอเคใส่วะซานใจเย็นๆนะจูลงนะ สติ๊กเกอร์มีเป้ามีกับเขาเป้ารู้จักเป้า <laughs> 1-1เราชนะอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วง มีดูดเลือดมีอะไรเงี้ย โคตรดูดเลือดแรงเลยแต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดดูดเลือดนะแต่ว่าเราไม่ได้โดนไม่ได้ตีนะมันก็ไม่ดูดเลือดครับผมโดน stun เนี่ยโคตรซวยครับ ถ้าเจอพวกแบบ mage stun แรงเนี่ยโอ้โหแย่มาก ดูป่ะ วันนี้เราจะทำอะไรดีอะเฮ้ยเราไปดักพุ่มกันดีกว่า เฮ้ยเอาแล้วเริ่มขี่รถแล้วอยากเที่ยวรถทัวร์ โอ้โหวิ่งดิครับวิ่งวิ่งวิ่งดิเอวิ่งเอ้ยมันแหละครับผมงัดเข้าไปตีป้อมตีไปตี creep ตี creep ตี creep ไม่มีใครสนใจเราก็ตี creep ตี creep นะฮะผม ตัวละครมันไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมถ้าจะเล่นนะปกติเขาไม่ค่อยเล่นแบบทำคลิปกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ค่อยโชว์แบบแผ่วพราวเท่าไหร่ <laughs> ตัวละครมันตีป้อม <laughs> ครับโดป้อมโดป้อมแตกไปหนึ่งทีครับหนีสิครับ ตีป้อมแตกแต่หนีครับผมไม่หนีไม่ได้ใช่ไหมเริ่มมาหาเราแล้วเริ่มมาอีกแล้วโอ้โหเยอะจัดเยอะจัดขอหนึ่งทีสิเฮ้ยเบียชิกโอ้โหโอ้โห ulti ไทยเหรอ ulti ใส่หนึ่งทีตายครับผมตายครับผมโอ้โหโดน stun อีกโอ้โหตาย จูล่งมาโดเราโดนเซ็ตหย่อไปหนึ่งทอ เจ็บตูดโอ้มา
Do not
เอามาอีกทีหนึ่งเอามาอีกทีหนึ่งครับผม ไม่ร้องไม่รู้ดอกนี้ต้องไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเข้าป่าเช็คป่าเช็คปุ้มเพื่อนก่อน <laughs> ชีวิตเราต้องเช็คอย่างเดียวครับ เป็น fighter นะมันก็ offlane เนาะใช่ไหมเราเป็น offlane ก็แบบ ต้องดันเลนคุมเลนอะไรเงี้ยนะครับผมมันต้องแข็งสักหนึ่ง แข็งนี่ผมหมายถึงตัวเราแข็งนะไม่ใช่อย่างอื่นแข็งนะว้าว <laughs> ลุยต่อครับลุยต่อ ตอนนี้เอาออกของเป็นเกาะสะท้อนก่อนดีกว่า <laughs> เกาะสะท้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตี creep ครับดูลุ้นนะดูลุ้นเกินไปเปล่ามาตี creep อ้าวรถเริ่มขี่แล้วครับเต้งเด่งเต้งเด่งเต้งเด่งไปแล้ว บริการรถทัวร์ของจอห์นสันเอจอห์นสัน วางแผนให้ดีตี buff ก่อนครับผมมาครับโด buff มันหนึ่งทีครับผมโดเดี๋ยว buff เราแบบมันค่อนข้างมาวุ่นวายกับ buff blue นะฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอาดีครับเอาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ยทำไมมึงหายไปอย่างนั้นอ่ะมึงคือหายหวบอย่างนั้นวะหนีสิเพื่อนหนีสิวิ่งดิเพื่อนวิ่งดิวิ่งวิ่งเอ้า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 โอ้ยโดนยกเลย เจ็บเจ็บนี่ตีตีตีดูเลือดตีดูเลือดตีดูเลือดโดนโดดนี่ไม่ทันไม่ เสียดายมากเลยครับ ไม่ทันนะผมแอตลาสมันแยกหัวบินนะมันแยกหัวลอยไปได้ครับผม เซ็งตรงนี้แหละ ถ้าตีมันได้นะแบบโดน stun เนี่ยสบายครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ creep เคลียร์เลนโอ้โหไปจัดการครับมีหลอดต้องตีหลอดนะทุกคนหลอดนะหลอดโคตรใหญ่นะไม่ใช่หลอดดูดนะทุกคนกด ulti ตีอย่างเดียวครับ เน้นดูดเลือดครับตีเร็วโคตรแรงบอกเลยคุ้มมาก ulti cooldown แค่20วินี่ประมาณ20กว่าวิก็คือว่า cooldown เร็ว มันไม่ต้องไปห่วง ulti เลยตัวเนี้ย แต่ว่าก็ต้องใช้ถูกช่วงถูกเวลานะครับผมจะเอาไว้เคลียร์ป้อมเคลียร์ creep อะไรเงี้ย มาแล้วมาแล้วข้างหลังเราก็พร้อม support damage จอห์นสันจอห์นสันเข้ามาอีกแล้ว ตีข้างบนตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้นรอดไหมวะรอดไหมวะเอาทำไมกูโดนโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนไม่เอ้ยจูล่องเข้ามาอีกแล้วเหรอจูล่องใจเย็นๆเลยนี่จะโดนโดอีกโอ้โห จุกจาด
Team fight. Do not solo.
จูล่งมาโดเราทันเสย ทำได้อย่างไรนี่ นายคิดจะว่าแบบมาเล่นประตูหลังเราอย่างเงี้ยไม่ได้นะ2 รอบแล้ว3 รอบแล้ว โอ้โห โดนตลอด ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆปั๊บครับตอนนี้ก็ขอฟาร์มไปก่อนครับ เราพยายามฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆเฮ้ยมาแล้วโดโดแล้ว ulti สิครับมึงอยากหนึ่งหนึ่งกูจัดให้อ้าวไม่หนึ่งนี่หว่าไม่หนึ่งนี่หว่าแน่จริงมึงมาดิแน่จริงมาดิโอ้โหแอตลาสก็มาแอตลาสมาทำไมแอตลาสทำไมอุ้ยสองตัวนาน่าก็มาครับผมนาน่าก็มาโอ้โห กะเล่นแล้วลูกเดียวเลยเว้ยเป็นไงตายเหมือนเดิม ยิ่งยืนนานนะครับบอกเลยว่ายิ่งยืนนานยิ่งเละนะทุกคนอ้าวดึงกูอีกดึงอ้าวดึงกูอีกอ้าวจัดไปโป๊ะแตกโหหัวแตกครับผมไม่เคยได้คิวเลยเอาจริง <laughs> มีแต่ตีใกล้ตายเพื่อนกันลาดเอาไม่เป็นไรครับเพื่อนได้ก็ดีครับผมยังไงทีมก็ชนะมา ขอให้เพื่อนเกิดถ้าเพื่อนเกิดแล้วยังแบบไม่ดีขึ้นก็ รับเคราะห์ไปนะทุกคน อ่ะตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆครับผม อ้าวเขาบ้าอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องครับผมไม่รู้เรื่องเลยภาษาอะไรกงกงเก่งเก่งครับผม มาตีครับปึ๊บได้หลอดได้หลอดดูดบักใหญ่เลยครับ นี่ว้ากลับบ้านกันแล้ว อันตีก็ใช้ไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือเคลียร์เลนครับผมเคลียร์เลน โอ้ตรงนี้ เอาสิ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 เลนล่างนี่ก็จัดสักหน่อยครับผมจะโดดไม่ได้ค่าคือนี่โดดทันทีปุ๊บ นะ เวลาเราใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองไปนี่มันจะ cooldown skill หนึ่งนะโอ้โหโดนโล่โอ้โหตายแล้วยี่บอยดิโอ้โคตรเยอะโคตรเยอะเมื่อกี้โคตรเยอะกะจะเอาเราให้ได้เลย ใจคอที่ทำด้วยอะไรโอ้โหทำร้ายเพื่อนเลยตายได้ยังไงนี่เอาสิเอาสิแอดลาสแอดลาสเอาแอดลาสเฮ้ยข้างหลังก็โดเราอยู่โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับจัดต่อครับผม แอดลาสแม่งหนีดีจัด หนีจังเลยวะโอ้โหโหดจริงๆเอาไป แอดลาสถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นดีครับถ้าเกิดโดนแบนจอห์นสันนะเอาแอดลาสมาก็ดีเหมือนกันไม่ต่างกัน เจ๋งมากเลย โอ้ไปไปไปดันดันยาวๆเลยตรงนี้ดันยาวๆครับผม โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โยนเข้าโยนเข้า ตอนโอ้เลือดถึงเลือดของหลอดเรามันยังเหลือเยอะอยู่นะ หลอดยังเหลือเยอะไม่เป็นไร ตอนนี้เราฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรเข้าไปก่อนครับดันป้อมให้แตกครับแตกสามทางนี่คือสนุกเลยนะ เอาละตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นอ้าวดันดันสิครับผมดันดันเข้าไป โอ้โห จากเปล่าสายดันสายดันตีครับตีเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไป เข้าลึกไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเขาค่อนข้างหนาครับนั่นมาแล้วมาแล้วดึงแล้วตายแน่เลยเราตายแน่แน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาให้ได้มาให้ได้จะรอดมาวะรอดมาวะรอดเฉยเว้ยเฮ้ยรอดเฉยเว้ยเฮ้ยเอาเพื่อนกูตายแทนเอาตายแล้ว ก็เกิดก็เกิดเอาได้ไงได้ไงรอดไหมรอดไหมเอ้ยเอ้ยมาหากูทำไมมึงจะมาทำไมกูไม่คิดถึงไม่คิดถึงมึงเลยไม่ต้องคิดถึงกู คิดถึงกูทำไม ไม่ต้องคิดถึงกูก็ได้มานี่ต่อครับผมต่อเลยนี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่นี่เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด ไปครับตอนนี้เราเรื่อยๆครับเราพยายามดันคลิปคืนครับดันคลิปคืนนะลูกพี่ซ่อนหรือเปล่ามึงซ่อนหรือเปล่าไม่มีนะโอ้โหถ้ามีเรียบร้อยบอกเลย นั่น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 ยิงใส่อีกแล้วเซเลน่า สาย sniper ยิงหัวอะไรไม่รู้ก็ใส่ เอาละเอาละเข้าเอาเข้าอีกเอาไปตีแท้งกันเนี่ยกว่าจะตายเอาโดนอีกแล้วเราโดนอีกแล้วนี่เอาสะท้อนไปก่อน สะท้อน ulti ครับผม ulti ตีครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เปรียบโอ้โหไม่ถึงมันหนีอีกแล้วหนีโคตรดีอ่ะหนีโคตรดีเลยอ่ะ ไปตรงนี้ก็ นี่ครับฟาดไปนี่เรียบร้อยตายครับผมตายเรียบร้อยแล้วนะ เจอการยิงดักครับไม่ใช่ยิงดักหรอกเมื่อกี้เผลอ <laughs> ต่อเลยครับผมตอนนี้ก็วิ่งไปดูครับผมเนี่ยเขามามั่วตรงนี้ครับจะมันจะเล่นดอดตรงนี้ ตีหลอดครับตีหลอดเปิด ulti ครับอีกไม่กี่วิ ulti มาแล้วครับ ปึ๊บไม่ต้อง ulti ก็ได้อ้าวได้หลอดครับผมเรียบร้อยได้หลอดอย่างนี้เราก็โดต่อครับผมดันป้อมต่อเลยทุกคนเราดันป้อมต่อเลยนะครับอย่างนี้สนุกเลยครับสนุกเลยมีสิทธิชนะสูงนะถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยตีหลอดแบบได้ 4-5 ตัวแต่ก็ชนะไม่ได้สักทีนะครับผม late game มาลำบากแน่นอนเพราะว่าทีมเรามันยังไม่แข็งพอหรือว่า skill play ต่ำนั่นเองครับผม ประมาณนั้นครับ ทีมไม่ work ครับทีมไม่ work ไม่ team work ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับถ้าทีมมัน work เนาะแบบเฮ้ยหลอดแค่ตัว2ตัวนี้ก็ชนะได้แล้วนะ นะครับป่ะยาวครับยาวตรงนี้ นี่ ดันเข้ามาตีไปครับตีไปครับล่อเขาเข้ามาเริ่มมาหาเราแล้วเริ่มมาหาเราแล้ว แหมแค่ตี creep เฉยๆทำเป็นห่วงเนาะโอ้ แบ่งกันนิดหน่อยๆก็ไม่ได้เงินบาท2บาทเองโอ้ ไปต่อครับผม วิ่งขึ้นกลางมาตรงนี้ครับดักพุ่มครับไม่มีอะไรปุ๊บโยนไปโดนไม่มีไหมมีไหมมีครับผมมันมีจริงครับผมมีเบียทิกครับผม ไม่เป็นไรอีเนี่ยมันไอเบียทิกตัวเนี้ยมันแบบแรงนะทุกคนโคตรยิงแรงเลยเป็นสายลูกซองด้วย ลูกซองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สายเล็งหรือเปล่าหรือว่าสาย sniper โอ้โหเอาครับตอนนี้เล่นในป้อมครับเล่นในป้อมแต่ว่าทีมมันดูหนานะ ทีมเขายังอยู่ครบนะครับแล้วก็หนานะครับกันดีเหลือเกินเห็นไหมดูดิ skill ใส่ไม่ยั้ง โซนเก่งเหลือเกินนะครับมีนาน่ามีแอตลาส โอ้ตรงนั้นเพื่อนบอกว่ารวมช่วยด้วยช่วยด้วย จะรวมยังไงดีอะมาแล้ว โอ้อ้าวหายตัวพร้อมกันทำไมต่อขึ้นรถแล้วก็หนีกูไปทิ้งกูไว้คนเดียวอ่ะอยู่กับใครวะนั่นน่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับ ล่อคนล่อคนโอ้โหขี่รถล่อคนขี่รถล่อคนนะพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวกูกัดเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนนะเยอะปึ๊บนี่ ของได้ครบแล้วแต่จบไม่ได้สักทีเซ็งตรงนี้แหละมา มากลับปุ๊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 บตีเข้าแล้วครับเข้า ulti สิครับ ulti มาแล้วครับผมถ้าไม่ได้ตีนี่ซวยนะเนี่ยต้องได้ตีครับ ulti มาต้องตีครับผม ulti มาต้องได้ตีเอาข้างล่างข้างล่างจูล่งเล่นเพื่อนเราเล่นเพื่อนเราเหรอเล่นเพื่อนเราจูล่งโดนมึงใกล้ตายแล้วมึงใกล้ตายสิโอ้โหใกล้หมดเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดเลือดจะหมดแล้วใจเย็นเพื่อน ตอนนี้ต้องพยายามดัน creep ดัน creep ขึ้นดัน creep ขึ้นปึ๊บปึ๊บอ้าวโดน ข้าตายเพราะหมวกกันน็อกโอ้โหไม่ใช่ข้าตายได้ไงแค่หมวกโยนใส่ข้าตายอย่างนั้นเหรออับอายขายขี้หน้ายิ่งนักโอ้โห แล้วจะจบไหมเนี่ยจบเถอะเพื่อน มันยังอยู่ใช่ไหม ยังเหลือไอ้อะไรนะ เหลือเลสลี่เอาจบเลยเพื่อนจบนี่ยิงโดมัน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 จบสิจบแล้ว ว้าเหนื่อยจัดจัด สุดยอดไปแล้วทุกคนสุดยอดจริงๆ Victory ว้าว